สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายสุธิพันธ์ แอสุวรรณ
ผมนายนวพล ศรีอำไพพรครับ พวกเรานักศึกษาสาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียชั้นปีที่ 3 ครับ
ครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ห้องสมุดใหม่ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจักรพงษภูวนารถนะครับ
แน่นอนครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชม ห้องสมุดใหม่นะครับของมหาลัยเรา
ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภาพลักษณ์ห้องสมุดใหม่นี่เยี่ยมไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับบรรยากาศที่นี่ เงียบสงบเย็นสบายและยังกว้างขวางอีกด้วยนะครับ
สำหรับท่านใดที่จะมาใช้บริการนะครับอยู่ที่ตึก 5 ชั้น 3 ครับเปิดตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาครับ
ครับผมสุดท้ายก็อยากจะฝากให้นักศึกษาที่สนใจหรืออยากลองเข้าห้องสมุดใหม่ดูนะครับ ได้มาสัมผัสบรรยากาศใหม่ของห้องสมุดนะครับผม
อย่าลืมมาใช้เยอะนะครับ